ห้องน้ำที่บ้านคุณเป็นระเบียบหรือไม่เรามีตัวช่วยจัดระเบียบห้องน้ำมาแนะนำชั้นวางของติดผนังติดตั้งง่ายติดแน่นไม่ต้องเจาะผนังแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้ดีดีไซน์สวยทันสมัยใช้งานง่ายเหมาะกับการใช้งานในห้องน้ำวัสดุคุณภาพดีกันน้ำมีช่องระบายน้ำไม่มีน้ำตกค้างวางของได้เป็นระเบียบเรียบร้อยหยิบใช้งานได้สะดวกสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าได้เลยค่ะแนะนำชั้นวางสบู่ติดผนังติดตั้งง่ายติดแน่นไม่ต้องเจาะผนังมีให้เลือกสองแบบหนึ่งชั้นและสองชั้นใช้งานง่ายดีไซน์สวยแข็งแรงทนทานสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะที่บ้านของคุณมีที่วางสบู่ก้อนแล้วหรือยังเราขอแนะนำกล่องเก็บสบู่ติดผนังรูปกวางมีฝาปิดมีตะขอแขวนติดตั้งง่ายกาวติดแน่นไม่ต้องเจาะผนังใช้งานง่ายดีไซน์สวยทันสมัยแข็งแรงทนทานมีฝาปิดเปิดได้สะดวกป้องกันน้ำเข้าด้านใต้มีช่องระบายน้ำสามารถดึงถาดออกมาทิ้งได้แกะล้างทำความสะอาดได้ง่ายสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าล่างซ้ายได้เลยค่ะคุณยังใช้ฟองน้ำแบบเก่าอยู่หรือเปล่าเราขอแนะนำผ้าล้างจานลวดเงินสามารถใช้แทนฟองน้ำล้างจานหรือฝอยขัดหม้อได้เลยใช้งานง่ายแห้งไวไม่หมักหมมเชื้อโรคเหมือนฟองน้ำที่สำคัญสามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายมากทั้งคราบไขมันและคราบฝังแน่นค่ะถ้าได้ลองแล้วจะถูกใจสินค้าคุณภาพดีราคาถูกสนใจกดที่ตะกร้าค่ะห้องครัวของคุณเป็นระเบียบหรือไม่เราขอแนะนำถาดวางเครื่องปรุงหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเหมาะสำหรับการวางของใช้ต่างๆในครัวเรือนผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงแข็งแรงทนทานรับน้ำหนักได้เยอะกันน้ำทนความร้อนทำความสะอาดได้ง่ายวางของได้เป็นระเบียบเรียบร้อยหยิบใช้งานได้ง่ายสนใจสั่งซื้อกดที่ตะกร้าค่ะ